ผมไปทดสอบนาฬิการุ่นนี้ สิบ อย่างมา รุ่นนี้ได้ผลการทดสอบมาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีข้อดีข้อด้อยอย่างไรนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ไว้เป็นข้อมูลในการสั่งซื้อนาฬิการุ่นนี้นะครับ เอาล่ะ ขอเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นการทดสอบเรื่องของการตกจากที่สูงนะครับ และการกดทับนั่นเองนะครับ จากการที่ผมโยนนาฬิการุ่นนี้นะครับ จากความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร จนถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เป็นเวลา สาม ครั้งหรือ สาม รอบ ปรากฏว่านาฬิการุ่นนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับ และต่อมาครับผมก็เอานาฬิการุ่นนี้นะครับขับรถเหยียบทับไปอีกทีนึงนะครับ ปรากฏว่ารถของผมเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณรถของผมที่ผมขับอยู่นะ จะใช้ Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบ นะครับ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม และเมื่อรวมกับน้ำหนักของผมนะครับ ผมจะหนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัม ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ปรากฏว่านาฬิกานะครับด้านหน้าตรงนี้ไม่เป็นรอยอะไรใดๆเลย ที่ต้องพูดว่าด้านหน้าเพราะอะไรรู้ไหมให้เพื่อนดูกระจกก่อน กระจกตรงนี้ผมขูดให้ดูเลย กับกับกุญแจปรากฏว่านาฬิการุ่นนี้นะครับก็ไม่เป็นริ้วรอยเลยครับในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะครับ และต่อมาครับในส่วนของตัวเรือนที่บอกทำจากไฟเบอร์กลาสด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมไม่มีริ้วรอยแต่ด้านหลังเพื่อนๆดู ในส่วนนี้อ่าเห็นไหมมันจะเป็นริ้วรอยอยู่นะครับ ตรงนี้ผมคาดว่านะนี่ความคิดของผมนะ ตอนที่ผมขับรถเหยียบทับไปเนี่ยนาฬิกาอาจจะมีการขยับทำให้ขอบด้านข้างเนี่ยมันกดทับกับพื้น มันก็เลยเป็นรอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมทั้งตัวเรือนของเขาเนี่ยเป็นตัวรอยเป็นเป็นรอยแค่นี้เอง เป็นแค่นี้เป็นรอยแค่นี้นะครับ แล้วกระจกด้านหลังเพื่อนๆดู มันก็ไม่เป็นริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับ เอาง่ายๆคือในเรื่องของความทนทานเนี่ยผมเชื่อว่านะครับผมความคิดของผมนะ ผมว่ารุ่นนี้มีความทนทานมากๆนะครับ นี่คือการทดสอบอย่างที่หนึ่งของผมนะครับ และต่อมาการทดสอบอย่างที่สองครับที่ทำให้ดูเมื่อกี้ เอาเอากุญแจนะครับไปขีดกระจกของนาฬิกาอ่าปรากฏว่ากระจกของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็มีไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับ และการทดสอบอันที่สามต่อมาครับก็คือการทดสอบในเรื่องของการเชื่อมต่อครั้งแรกครับ ปรากฏว่านาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อครั้งแรกได้ง่ายมากๆ บอกเลยแค่แค่มีแอปนะครับแล้วก็สแกนเข้าไปแล้วก็มีการลงทะเบียนนิดหน่อยนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้แล้วนะครับและต่อมาครับการทดสอบครั้งที่สี่ครับก็คือการทดสอบในเรื่องของ จี พี เอส ของนาฬิกานั่นเอง เพราะว่าผมอยากรู้ว่าไอ้ห้าเครือข่ายเนี่ยมันจะทำได้เร็วขนาดไหน ผมบอกการผลผลการทดสอบครั้งที่หนึ่งก่อนนะ จากการทดสอบครั้งที่หนึ่งผมเอานาฬิการุ่นนี้มาโดยที่แบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วแล้วก็มาจับ จี พี เอส ปรากฏว่ารุ่นนี้นะครับจับในส่วนของ จี พี เอส เนี่ยครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่จุดสาม วินาที ซึ่งผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับ แต่พอผมไปเล่นในส่วนของแอปนาฬิกาปรากฏว่ามันมีในส่วนของการใช้อัปเกรดเอาผมขอพูดพูดแบบสั้นๆนะ เป็นการอัปเกรดระบบ จี พี เอส ผ่านในส่วนของโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ แล้วผมก็อ๋อผมผมรู้เสร็จปั๊บ ผมก็เอานาฬิการุ่นนี้ไปรีเซ็ตค่าใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือใหม่ทั้งหมด แล้วก็อัปเดตในส่วนของเฟิร์มแวร์ในส่วนของการอัปเดต จี พี เอส ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็มาทดสอบจับ จี พี เอส ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกอีกรอบหนึ่งนะ รุ่นนี้พอมีการอัปเกรดปั๊บนะครับ การจับ จี พี เอส เนี่ยมันใช้ระยะเวลาลดลงมาจาก ห้าสิบสี่จุดสาม วินาทีนะครับ ลดเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดสามสอง วินาที เห็นไหมมันเร็วขึ้นมากๆนะครับ และหลังจากนั้นครับ ผมก็ได้จับ จี พี เอส ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ใน ห้า ครั้งทั้งหมดนะครับ การจับ จี พี เอส เนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีเท่านั้น โอ้โห บอกเลย มันค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็ไวมากๆนะครับ และข้อที่ห้าครับ การทดสอบการออกกำลังกาย รุ่นนี้นะครับ จุดเด่นของเขานะคือ สามารถใช้งานเกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยได้มากถึง หนึ่งร้อย รูปแบบด้วยกันนะครับ แล้วก็มีโหมดการเล่นเกมด้วยนะ มันทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าการเล่นเกมของเราเนี่ยนะครับ เครียดขนาดไหน อัตราการเต้นหัวใจเราเป็นยังไง และเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ไปเท่าไหร่บ้างนะครับ เป็นการรักษาสุขภาพในขณะที่เราเล่นเกมนั่นเองนะครับ นี่คือการออกกำลังกายสามารถใช้งานได้มากกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบด้วยกัน และต่อมาข้อที่หกครับ อ่า อย่างที่ผมบอกครับว่าผมไปใส่ว่ายน้ำมาเรียบร้อยละ รุ่นนี้มันสามารถกันน้ำได้มากถึง ห้า เอ ที เอ็ม ด้วยกันหรือ ห้าสิบ เมตรนะครับ และที่สำคัญมันผ่าน ไอ พี หกสิบเก้า เค ที่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นได้และสามารถป้องกันน้ำนะครับในระดับอุณหภูมิ แปดสิบ องศาได้นั่นเองนะครับ และต่อมาครับการทดสอบอันที่เจ็ดครับ การทดสอบการรับสายตัดสายและการอ่านข้อความ รุ่นนี้บอกเลยนะ การอ่านข้อความของเขาเนี่ยทำได้ง่ายมากๆ มันอ่านข้อความได้รวดเร็วมากๆนะครับ พอข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือมันก็เข้าที่นาฬิกาทันที และการคุยโทรศัพท์รุ่นนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยคือ มีระบบตัดเสียงรบกวนในขณะที่เราคุยโทรศัพท์ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินชัดไหมครับ
ชัดค่ะ
เอ่อ ทางนี้ก็ได้ยินชัดมากๆ เช่นกัน รู้สึกเลยว่า เสียงมันแบบคมมากเลย ทางนู้นรู้สึกไหม ทางนู้นรู้สึกยังไงบ้าง
เสียงชัดค่ะแต่
อ๋อ
ไม่เหมือนโทรศัพท์ จะแยกออก
อ๋อ จะแยกออกใช่ไหม อ๋อ เป็นแบบนั้นเอง ตอนที่ผมคุยโทรศัพท์กับภรรยาในห้องปิดเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เสียงมันชัด มันทุ้ม มันแบบได้ยินชัดเจนมากๆนะครับ ครับ นี่คือการทดสอบในการใช้โทรศัพท์ การตัดสาย การรับข้อความถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ต่อมาการทดสอบอันที่แปดของผมนะครับ คือการทดสอบในเรื่องการวัดสุขภาพ นาฬิการุ่นนี้สามารถวัดสุขภาพได้ใกล้เคียงกับในส่วนของการวัดโดยการใช้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการวัด เอส พี โอ ทู ผมใช้นาฬิการุ่นนี้แล้วก็วัด เอส พี โอ ทู ไป แล้วก็ใช้ในส่วนของการวัด เอส พี โอ ทู ผ่านปลายนิ้วนะครับ ค่ามันต่างกันเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ และต่อมาครับ การทดสอบในเรื่องความเสถียรของระบบ ผมใช้งานมาเป็นเวลาประมาณ เจ็ด วัน สิ่งที่ผมเจอสิ่งเดียวนะ ซึ่งผมถือว่าเป็นบั๊กสิ่งเดียวของนาฬิการุ่นนี้คือ รุ่นนี้บางครั้งอ่ะเวลาที่เราใช้งานนะครับ มันจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เป็นบางครั้งนะครับ แต่การใช้งานในโหมดต่างๆเนี่ยผมถือว่าใช้งานได้โอเคเลย มีค่อนข้างที่จะมีความเสถียรเลยนะครับ ต่อมาการทดสอบอันที่สิบครับ การชาร์จและอายุการใช้งานแบตเตอรี่ อันนี้แชร์ให้ฟังเลยนะครับ จากการที่ผมได้ทดสอบนะ ในวันที่ ยี่สิบ ครับ ตอนที่ผมได้นาฬิการุ่นนี้มาครั้งแรกเนี่ย แบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และจากวันที่ ยี่สิบ นะครับ จนถึงเวลา เอ่อ สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แบตเตอรี่มันลดลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ มันลงไปอยู่ เอ่อ จาก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหลังจากวันนั้นผมก็เลยทดสอบว่า เอ๊ะ ถ้าเราเปิดระบบ Always on Display ล่ะ มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมเปิดระบบ Always on Display จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แบตเตอรี่จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือประมาณ หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ และวันที่ ยี่สิบสาม ครับ ในการเปิดระบบ Always on Display จากแบตนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือประมาณ เอ่อ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหลังจากวันนั้นอีกวันหนึ่งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ผมตื่นมาช่วงตอนตีห้าพอดี จากแบตตรงนั้นนะครับ มันลดลงมาเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นคำสรุปของผมก็คือ เมื่อเราเปิดระบบ Always on Display เนี่ย โอ้โห มันกินแบตเตอรี่ค่อนข้างมาก อันนี้แบบ โอ้โห กินแบตเตอรี่มันมากจริงๆนะครับ คราวนี้มาดูการชาร์จกลับไปของนาฬิการุ่นนี้บ้าง สำหรับการชาร์จกลับไปนะครับ จากแบตเตอรี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ง่ายๆคือระยะเวลาประมาณ เอ่อ ห้าสิบ นาทีเนี่ยมันขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเท่ากับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ ก็ถือว่า เป็นการชาร์จพลังงานที่ปานกลางค่อนข้างเร็วนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์ที่มีราคาใกล้เคียงกันนะครับ นี่คือในส่วนของการชาร์จพลังงาน และถ้าเราต้องการชาร์จพลังงานจนเต็มนะครับ มันจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่ง เอ่อ สองชั่วโมงกับ สิบสี่ นาที นี่คือการชาร์จพลังงานจนเต็มนั่นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการทดสอบของนาฬิการุ่นนี้นะครับ สรุปเลยแล้วกันจุดด้อย สอง จุดที่ผมเจอนะ ก็คือระบบ Always on Display เนี่ยค่อนข้างที่จะสูบแบตเตอรี่ และอย่างที่สองคือมันยังเจอบั๊กบ้างเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมได้เจอมานะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับการออกแบบนะ นาฬิการุ่นนี้จะมีการออกแบบเหมือนกับนาฬิกาในสไตล์ chronograph เห็นไหมฮะ มันจะมีปุ่ม chronograph มาให้ สอง ปุ่ม ปุ่มบนแล้วก็ปุ่มล่างตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม digital crown ที่กดเข้าไปได้แล้วก็สามารถเลื่อนหมุนได้แบบนี้นะครับ นี่คือในส่วนของตัวเรือนและปุ่มสำหรับวัสดุนะครับ กระจกรุ่นนี้จะใช้กระจกเป็นแบบ Gorilla Glass สามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ และสามารถที่จะลดการมองเห็นรอยขีดข่วนได้นะครับ และในส่วนของตัวเรือนจะเป็นไฟเบอร์กลาสทั้งหมดนะครับ ในส่วนของสายนะครับ สายตรงนี้จะเป็นสายถักนั่นเองหรือสาย woven strap นะครับ เวลาใส่บนข้อมือแล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ พอใส่แบบสายถักนะ ผมรู้สึกเลยว่ามันเอาหน้าแบบน่าเอาไปตั้งแคมป์อ่ะน่าใส่ไปลุยอ่ะน่าใส่ไปออกกำลังกายอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ เอาละกลับดูที่นาฬิกาต่อ และต่อมานะครับ นอกจากในส่วนตัวเรือนแล้วก็สายละ หน้าจอครับ รุ่นนี้จะใช้หน้าจอแบบ AMOLED นะครับ ขนาดใหญ่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะครับจำนวนพิกเซลอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหกคูณสี่ร้อยหกสิบหก พิกเซลนะครับ รุ่นนี้ให้ระบบ Always on Display มาด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ให้ความสว่างมามากถึง หกร้อย nit ด้วยกัน ตอนที่ผมอ่านข้อความว่าอ่านข้อมูลว่าความสว่างอยู่ที่ประมาณ หกร้อย nit ผมอะคิดเลยนะว่ารุ่นนี้อาจจะมองไม่เห็นท่ามกลางแดดจ้า แต่ปรากฏว่าพอผมไปใช้งานมาจริงๆครับ ขอกดให้ดูนะ ถ้าเราเลื่อนลงมาตรงนี้ ถ้าเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่ตรงนี้นะ มันจะเข้าสู่การปรับค่าความสว่าง ในตอนแรกที่ผมใช้อะนะครับ ผมปรับความสว่างมาประมาณนี้ แล้วผมก็ไปดูกลางแดดจ้า ปรากฏว่ารุ่นนี้มันยังสามารถที่จะดูเวลาได้ง่ายอยู่ แล้วผมก็ปรับไปจนสุดเลย แล้วก็ไปใช้ว่ายน้ำไปดูกลางแดดจ้าอีก ก็สามารถดูเวลาได้ง่าย จนผมคิดว่ารุ่น หกร้อย nit ของนาฬิการุ่นนี้มันเกือบเกือบเท่า หนึ่งพัน nit ของนาฬิการุ่นอื่นหรือเปล่า ของแบรนด์อื่นหรือเปล่า ผมแอบคิดแบบนั้นจริงๆ เพื่อนๆจริงๆ ผมรู้สึกแบบนั้นเลย เพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมไป test มานะครับ คราวนี้มาดูที่หน้าจอต่อ รุ่นนี้หน้าจอนะครับ ให้ความลื่นไหลมาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน เห็นไหมลื่นไหลมาก ตัว Digital Crown นี่นะครับมันจะมีหน้าที่ในการยกหน้าจอเอ่อเลื่อนหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ หรือเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับหรือเราจะใช้นิ้วก็ได้ เห็นไหมนี่คือความลื่นไหลของเขานะครับข้อดีของการใช้ Digital Crown อีกข้อหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังคือ ตอนที่ผมไปว่ายน้ำอ่ะปรากฏว่าผมเอามือเนี่ยไปจับในส่วนของหน้าตัวเองซึ่งหน้าตัวเองในขณะนั้นมันมันมาก แล้วผมไม่สามารถใช้กับเกี่ยวกับการเลื่อนหน้าจอได้ ผมก็ใช้ Digital Crown เนี่ยเลื่อนเอา นี่มันใช้งานค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับโอเค คราวนี้พูดถึงหน้าจอไปแล้ว คราวนี้จะพูดถึงจำนวนแบตเตอรี่ต่อ สรุปแล้วกันนะครับจำนวนแบตเตอรี่เนี่ยให้มามากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ และต่อมา จี พี เอส รุ่นนี้มีการใส่ built-in จี พี เอส มาด้วยนะครับ ตัวของ จี พี เอส ของเขานะครับให้มามากถึง ห้า เครือข่ายด้วยกัน นี่คือในส่วนของ จี พี เอส ของนาฬิการุ่นนี้ และนาฬิการุ่นนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตัวนี้หนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่การออกกำลังกายทันที เห็นไหม และรุ่นนี้จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของนาฬิการุ่นนี้คือนาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถใช้การวัดสุขภาพเกี่ยวกับการเล่นเกมได้ การวัดสุขภาพเกี่ยวกับการเล่นเกมถ้าเรากดเข้าไป กดเข้าไปแบบนี้นะ เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะมันขึ้นแบบนี้เลย รุ่นนี้มันสามารถวัดความเครียดในขณะที่เราเล่นเกมได้ วัดอัตราการเต้นของหัวใจในขณะที่เราเล่นเกมได้ วัดการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ในขณะที่เราเล่นเกมได้ มันเป็นการที่ทำให้เรานะครับสามารถเล่นเกมไปด้วยรักษาสุขภาพไปด้วย นั่นเองนี่คือจุดเด่นของ Black Shark จี เอส สาม เลย นี่คือจุดเด่นหลักๆของเขาเลยนะครับ พูดจุดพูดถึงจุดเด่นอีกข้อหนึ่งที่อยากทำให้ดูคือตรงไหนรู้ไหมกดออกก่อน คือในส่วนของการใช้ Chat จี พี ที นั่นเองนะครับ เอาละไปดูกัน นี่คือผลการทดสอบการใช้งานในส่วนของ Black Shark จี พี ที นั่นเองนี่ How can I improve my productivity? เป็นไงครับ มันเจ๋งไหม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ ในส่วนของการใช้ จี พี ที ตรงนี้มันจะมันจะเป็นการพูดเฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ภาษาไทยยังไม่สามารถใช้ได้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นการใช้ที่ง่ายมากๆนะครับ คราวนี้ผมขอเล่นให้ดูดีกว่าสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ ถ้าเรานะครับ อันนี้คือหน้าจอแบบ Always on Display ถ้าเรากดลงไปจะเข้าสู่หน้าจอปกติของนาฬิกานะครับ และถ้าเรากดลงไปจังหวะหนึ่งมันจะเข้าสู่เมนูต่างๆของนาฬิกาเห็นไหมนี่นะครับ อ่ะ เราสามารถใช้ Digital Crown ได้นะครับ ด้านบนทั้งหมดตรงนี้จะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่เมนูการโทร การตั้งปลุกสภาพอากาศ การจับเวลานะครับ ก็เป็นข้อมูลเป็นแบบฟังก์ชันพื้นฐานของเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ การฝึกการหายใจตรงนี้ผมอยากเล่นให้ดูเลย เพราะว่าบางทีในแต่ละวันที่เราทำงานอยู่ทุกวันเนี่ย เราอาจจะแบบไม่มีสมาธิ เราก็สามารถใช้งานการฝึกหายใจได้นะครับ มันจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น แล้วก็การหายใจของเราดีขึ้นนั่นเอง และต่อมาที่อยากให้ดูอีกอันนึงคือการนี่ครับ การค้นหาโทรศัพท์ เพียงแค่เรากดไปที่นาฬิกาแบบนี้นะครับ มันก็จะส่งเสียงไปที่ในส่วนของโทรศัพท์ของเราในระยะประมาณ สอง เมตรนะครับ ก็จะส่งเสียงดังขึ้นมาแบบอย่างรวดเร็วเลย และต่อมาครับ อ่ะ มันสามารถดูสุขภาพของผู้หญิงได้ก็คือในส่วนของประจำเดือนนั่นเอง ผู้ช่วยเสียงครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นการสั่งงานในส่วนของ Siri ใน iPhone กับการสั่งงานในส่วนของ Gemini ในระบบ Google นั่นเองนะครับ หรือ Android นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Compass ครับ ถ้าเรากดเข้าไป รุ่นนี้สามารถใช้งานเข็มทิศได้ เห็นไหมเป็นเข็มทิศแบบดิจิตอลด้วย นะครับโอเคคราวนี้เล่นดูอีกนะครับถ้าเราเลื่อนลงมาล่ะอันนี้การตั้งค่าไม่มีอะไรแล้วนะถ้าเลื่อนลงมาก็จะเข้าสู่การตั้งค่าเหมือนกันแบบนี้นะครับตรงนี้ต้องบอกนิดนึงเผื่อใครหลายๆคนลองเล่นแล้วเล่นไม่เป็นนะครับถ้าทางซ้ายมือตรงกลมๆด้านสุดเอ่อกลมๆทางซ้ายมือตรงนี้บนสุดตรงนี้นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้เป็นรูปโทรศัพท์มือถือแบบนี้เสียงอ่ะที่เราใช้อยู่นะครับมันจะไปออกที่โทรศัพท์มือถือเราจะต้องกดเข้าไปนะครับครั้งหนึ่งให้เป็นรูปโทรศัพท์นะครับเสียงมันจะถึงออกถึงจะมาออกที่โทรศัพท์ได้และต่อมาครับตรงนี้รูปดวงอาทิตย์ตรงนี้จะเป็นการปรับความสว่างนะครับนี่ขอแบบเล่นแบบที่สำคัญสำคัญก่อนนะและตรงนี้ครับที่เป็นรูปหยดน้ำตรงนี้นะครับก็คือการทำให้นาฬิการุ่นนี้สั่นในขณะที่เราแบบเขาเรียกง่ายๆคือเป็นการไล่น้ำออกจากเครื่องนั่นเองแบบนี้นะครับ และเราสามารถเลื่อนไปได้อีกอ่ะเข้าสู่การตั้งค่าต่างๆนะครับและต่อมาครับถ้าเราเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับจะเป็นการอ่านข้อความต่างๆที่เข้ามาในนาฬิกานาฬิการุ่นนี้นั่นเองนะครับและต่อมาครับ ถ้าเราเลื่อนจากซ้ายไปขวา จะเป็นการเอ่อจะเป็นการใช้งานฟังก์ชันลัดไม่ว่าจะเป็นรายชื่อติดต่อนะครับในส่วนของการฟัง YouTube นะครับการเล่นเพลงจาก YouTube ตอนนี้ผมฟังเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามอยู่ผมฟัง spoil อยู่นะก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับและตรงนี้คือ Shark จี พี ที ที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับต่อมาครับถ้าเรากดปุ่มตรงนี้นะหรือจะเลื่อนแบบนี้ก็ได้แต่ผมใช้การกดปุ่มดีกว่าง่ายดี มันจะกลับเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาทันทีนะครับจากจากจากซ้ายไปจากขวาไปซ้ายนะครับจะเข้าสู่การดูบทสรุปต่างๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายของเราและสุขภาพของเราตรงนี้จะเป็นกิจกรรมในการออกกำลังกายและต่อมานะครับการนอนดูสุขภาพการนอนของเรา นะครับ แล้วก็ดูอัตราการเต้นของหัวใจ ดูในส่วนของ เอส พี โอ ทู นะครับ แล้วก็ในส่วนของการดูในส่วนของ สภาพอากาศในแต่ละวันของเรา นะครับหมดแล้วนะครับเอาล่ะต่อมาอ่ะนี่คือเล่นฟังก์ชันให้ดูหมดแล้วนะคราวนี้มาดูในส่วนของขนาดน้ำหนักแล้วก็ดูราคากันดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะไปให้ดูในส่วนของแอปของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างนะครับในส่วนของขนาดนะครับขอพูดถึงขนาดก่อนรุ่นนี้จากซ้ายไปขวานะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง มิลนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับต่อมาความลึกของกรอบครับนาฬิการุ่นนี้นะครับมีความลึกของกรอบอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด มิลก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับสำหรับน้ำหนักนาฬิการุ่นนี้นะครับมาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดเก้า กรัมนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบามากแต่ถ้าถ้าใส่สายเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสายซิลิโคนหรือสาย woven strap แบบนี้น้ำหนักของเขาจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นเองก็ยังถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบา สรุปเลยนะนี่คือนาฬิกาสมาร์ทวอทช์สาย gaming ที่สามารถนำไปใช้งานเกี่ยวกับการออกกำลังกายได้แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีความทนทานแข็งแรงนะครับสำหรับราคาตอนนี้เปิดตัวมาด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ด้วยโปรโมชั่นนะครับกับส่วนลดเนี่ยมันสามารถลดได้สูงสุดถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับโอเคคราวนี้ไปดูกันไปดูที่แอปกันบ้างดีกว่าแอปของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือแอปของเขาอ่ะแอปของเขานะครับจะใช้แอปที่ชื่อว่า Sharkware เปิดเข้าไปแบบนี้นะครับอ่ะด้านบนเนี่ยจะสังเกตว่า ยู ไอ ของเขาเนี่ยสามารถอ่านแล้วก็ดูได้ง่ายมากๆแบบนี้นะครับ อ่ะต่อมากีฬา ก็จะเข้าสู่กีฬาต่างๆที่เราใช้เล่นเป็นประจำสามารถเล่นได้เลือกได้นะครับในร่มขี่จักรยานสามารถเลือกได้เลยนะครับและต่อมา ข้อดีของแอปของของยี่ห้อแบรนด์ Black Shark อย่างหนึ่งคือเราสามารถปรับแต่งค่าอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างละเอียดมากๆที่ผมเคยลองที่ผมลองนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการหมุนตรงนี้ นะครับอ๋อข้อหนึ่งข้อหนึ่งที่อยากจะบอกคือนาฬิการุ่นนี้ยังมีข้อด้อยอีกข้อหนึ่งคือภาษาที่ใช้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นภาษาไทยที่เรียบร้อยดีนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมกดเข้าไป ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกาดีกว่านะพอดีใช้ถุงมือแล้วมันกดไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ย นี่คือ Watch Face นะครับหรือการเปลี่ยนแบบหน้าจอแต่มันจะขึ้นว่าหมุนเห็นไหม ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็จะข้ามฝ่ายตรงนี้ไปเลยนะครับนี่หน้าจอเขาจะมีให้เลือกหลายรูปแบบมากๆและเนื่องจากนาฬิการุ่นนี้เป็นสาย gaming หน้าจอเขาเนี่ยจะมีความสดใสแล้วก็ดูเวลาได้ง่ายหน้าจอเขาเนี่ยผมชอบนะซึ่งซึ่งสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งร้อยรูปแบบด้วยกันนะครับ ให้ดูอีกนะครับ สายเรียกเข้าก็สามารถเนี่ยตั้งเปิดได้การแจ้งข้อความได้นะเห็นไหมการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยทำได้เยอะมากๆและในส่วนของการตั้งค่านะครับให้เพื่อนไปดูนะ อ่ะตรงนี้สำคัญมาก positioning assist ตรงนี้นะครับถ้าเรากดเข้าไปมันจะเป็นการอัปเกรดในส่วนของ position ก็คือการอัปเกรดในส่วนของ จี พี เอส นั่นเองเห็นไหมอัปเกรด จี พี เอส มันจะทำให้การจับ จี พี เอส ของเราเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือจุดที่ต้องจดต้องจดจำเลยนะตรงนี้สำคัญมากนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค แล้วก็ Chat จี พี ที เห็นไหมอะไรที่ผมถามไปเนี่ยเราสามารถมาดูในนี้ได้นะครับและต่อมาครับ ให้ดูอีก ถ้าเข้าสู่ตรงนี้ครับในส่วนของฉันตรงนี้ก็คือการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนี่คือการใช้งานแอปทั้งหมดของ Black Shark Wear นั่นเองนะครับอ่ะเป็นไงง่ายไหมโอเควันนี้นะครับก็ขอสรุปไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครถูกใจก็สามารถสั่งซื้อที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับก็จะมีการใส่ลิงก์ของนาฬิกาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการรีวิวแบบละเอียดละเอียดของผมเลยนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาดีๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ